ตำรวจทางหลวงรณรงค์ให้ประชาชนปฏิบัติตามกฎจราจรนะครับด้วยการให้สคสแทนใบสั่งในความผิดที่เล็กน้อยเพื่อให้โอกาสผู้ใช้รถใช้ถนนได้มีการปรับปรุงตนเองแล้วก็ถือว่าเป็นการลดอุบัติเหตุบนท้องถนนคุณธิติมาปิยะศิริสินมีรายงานครับ
ด้วยความห่วงใยจากตำรวจทางหลวง
ค่ะ
ดังนั้นวันนี้จะไม่แจกใบสั่งครับ
ค่ะ
แต่จะแจกสคสแทน
ค่ะ
ด้วยให้ท่านเดินทางปลอดภัยด้วยสามมสองขหนึ่งรอและหนึ่งยอครับ
นี่คือมาตรการหนึ่งของการรณรงค์ป้องกันอุบัติเหตุของตำรวจทางหลวงด้วยการแจกสคสแทนใบสั่งให้แก่ผู้ทำผิดกฎจราจรสถานเบาเช่นไม่คาดเข็มขัดนิรภัยและอุปกรณ์ส่วนควบในยานพาหนะไม่ครบบริเวณด่านชั่งน้ำหนักถาวรบางปะอินถนนสายอยุธยาบางปะอินในช่วงวันหยุดติดต่อกันหลายวันซึ่งประชาชนมักจะนิยมใช้ถนนหลวงเดินทางออกต่างจังหวัด ผู้ใช้รถใช้ถนนที่ทำผิดจะถูกตำรวจเรียกให้จอดรถก่อนจะถูกว่ากล่าวตักเตือนและแจกสคส อย่างเช่นนักศึกษาคนนี้ไม่ได้เปิดไฟหน้ารถขณะขับขี่รถจักรยานยนต์แต่เขาก็ไม่ได้รับใบสั่งเพราะเป็นการทำผิดครั้งแรกโดยตำรวจจะอบรมการขับขี่ก่อนปล่อยไป ผู้ใช้รถใช้ถนนบอกว่ารู้สึกดีที่ตำรวจตักเตือนก่อนและให้โอกาสปรับปรุงตนเองในความผิดเล็กน้อยก่อนจะต้องเสียเงินจ่ายค่าปรับ
ก็ดีครับตักเตือนก่อนให้ทราบเกี่ยวความผิดก่อนนะฮะแล้วก็จะได้ปรับปรุงตัวถ้าครั้งต่อไปผิดอีกก็สมควรที่ถูกลงโทษได้ครับ
ผู้บังคับการตำรวจทางหลวงเปิดเผยว่าในช่วงเทศกาลท่องเที่ยวและวันหยุดติดต่อกันหลายวันมักพบผู้ทำผิดกฎจราจรบ่อยครั้งซึ่งการแจกสคสถือเป็นการประชาสัมพันธ์ให้ตระหนักถึงการขับขี่ที่ปลอดภัย
โอกาสมาแจกสคสแทนใบสั่งเพื่อให้พี่น้องประชาชนนั้นได้ตั้งหลักได้เตรียมตัวก่อนที่จะถึงเทศกาลปีใหม่เพื่อเดินทางปลอดภัยนะครับสำหรับความผิดเล็กๆน้อยๆเช่นไม่คาดเข็มขัดนิรภัยรถอุปกรณ์ส่วนควบไม่ครบนะครับเราจะแจกสคสแทนใบสั่งแต่ถ้าเมาแล้วขับเราจับทุกรายครับ
ผู้บังคับการตำรวจทางหลวงกล่าวอีกว่าหากแจกสคสครบ สามแสนห้าหมื่น ใบแล้วพบว่ามีผู้ฝ่าฝืนกฎจราจรอีกจะดำเนินการจับปรับทันทีเพราะถือว่าได้ตักเตือนแล้วทีติมาปิยะสิริสินข่าวไอทีวีรายงาน
ปีนี้ได้สคสกี่ใบครับ
ไม่มีทางได้แน่นอน <laughs>